มีฝรั่งคนหนึ่งเขาถามชาวต่างชาติด้วยกันนะ เขาบอกว่าขอถามคนที่ไม่ใช่คนไทย อยากจะถามว่าอะไรคือสิ่งที่เกี่ยวกับประเทศไทยที่ทำให้คุณต้องประหลาดใจที่สุด ไม่ใช่ประหลาดใจธรรมดานะ ต้องเป็นอะไรที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่ามันจะมี หรือมีอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะรู้ก่อนที่จะมาถึงประเทศไทยแล้ว แต่คุณไม่สามารถทำความเข้าใจมันได้จนกว่าจะได้สัมผัสด้วยตนเอง รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต อ่าทีนี้ก็แน่นอนแล้วครับว่ามีแต่ชาวต่างชาตินะที่เขามาแสดงความคิดเห็นกัน แล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกจริงๆนะบางทีคนไทยก็ยังไม่รู้เลยว่ามันแปลก ข้อแรกเขาบอกว่ามันจะต้องเป็นเรื่องความเร็วอินเทอร์เน็ตแน่นอนอยู่แล้ว ข้อแรกเขาบอกว่าฉันมาจากอเมริกาฉันต้องประหลาดใจเป็นที่สุดเมื่อเห็นว่าอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยมีความเร็วที่สูงอีกทั้งราคายังถูกมาก อีกคนบอกว่าอินเทอร์เน็ตในเมืองไทยน่ะเร็วกว่าบ้านฉันเป็นสิบเท่าเลยอ่าแต่เขาไม่บอกนะว่าเขามาจากประเทศไหน คนต่อมาก็บอกว่าพวกเขาน่ะก้าวข้ามประเทศอื่นไปหลายประเทศแล้วในแง่ของระบบเกี่ยวกับการไร้สาย ฉันคิดว่านั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการเริ่มต้นจากศูนย์ในหลายๆด้านได้ง่ายมากกว่าการที่จะต้องเปลี่ยนโครงข่ายหลักที่ล้าสมัย อีกคนนึงก็มาบอกว่าฉันลองทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยแล้วมันบ้ามาก เป็นไงล่ะเน็ตไทยเร็วขนาดที่ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ยังอยากจะใช้กันเลย คนต่อมาก็บอกว่าเป็นเรื่องของปืนฉีดก้นเนี่ยแหละแต่ดูเหมือนว่าช่วงหลังๆฉันจะเห็นว่าในสิงคโปร์กับมาเลเซียก็มีที่ฉีดก้นเช่นกัน ก็มีคนมาตอบกลับเขาบอกว่าฉันไม่ค่อยเข้าใจวิธีใช้นะเพราะว่าฉันเห็นจากภาพอย่างเดียวคุณใช้มันฉีดที่รูตูดของคุณหลังจากที่ถ่ายหนักใช่ไหม โหทีนี้คนต่อมาเขาก็มาบอกวิธีใช้ว่าคุณแค่เพียงนั่งและเอนตัวไปข้างหน้าหน่อยนึงในขณะที่ฉีดจากด้านหลังบางคนก็ฉีดจากด้านหน้าเลย อีกคนก็มาสอนวิธีใช้บอกว่าก้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเอนตัวไปข้างหน้านะถือปืนในมุมสี่สิบห้าองศา ฉีดปืนสักครู่แล้วก็ปรับมันให้เบาลงเล็กน้อยหลังจากนั้นก็ใช้ม้วนกระดาษตบเบาๆที่รอบก้นของคุณจนกว่าจะสะอาดและแห้ง โอ้โหฝรั่งสอนกันใช้ที่ฉีดก้นครับแล้วก็ยังมีชาวต่างชาติอีกหลายคนที่ยังไม่รู้วิธีใช้นะก็ถามว่ามันต้องใช้ไฟฟ้าไหมเสียบปลั๊กกันที่ไหนมันจะไม่ช็อตเหรออะไรอย่างนี้ ทีนี้คนต่อมาก็บอกว่าช่วงที่ฉันหัดใช้ใหม่ๆนะห้องน้ำของฉันเหมือนคืนสงกรานต์ทุกคืนเลย น่าจะแบบว่าเอาไปยิงประตูยิงหลอดไฟยิงเพดานยิงกำแพงเล่น ความเห็นคนต่อมาเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องที่แปลกเยอะมากเท่าที่ฉันสังเกตนะ ก็คือศูนย์กลางของเมืองทุกแห่งมักจะมีทางแยกที่มีนาฬิกาขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลาง และมักจะมีลานว่างสำหรับจัดกิจกรรมต่างๆของเมือง เรื่องต่อมาก็คือปั๊มน้ำมันทุกแห่งในประเทศไทยมักจะอยู่ติดกับถนนและมีร้านอาหาร สองสาม ร้านอยู่ในนั้นบางครั้งอาจจะมีร้านขายหนังสือร้านเล็กๆมีห้องน้ำร้านกาแฟ และมีอาคารอลูมิเนียมขนาดใหญ่ฉันคิดว่าอาจจะเป็นอู่ซ่อมรถล้างรถ และที่แน่นอนก็คือมักจะมีร้านขายโดนัทหรือไม่ก็พวกชานมไข่มุกเคลื่อนที่ต่างๆด้วย นี่คือเอกลักษณ์ของปั๊มน้ำมันในประเทศไทย ทีนี้ต่อมาเขาก็บอกว่าอีกอย่างโถปัสสาวะมักจะอยู่ภายนอกเสมอโดยที่จะมีพุ่มไม้กั้นเป็นแนวไว้บัง เรื่องต่อมาเขาบอกว่าบุหรี่ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ของประเทศไทยน่ะมักจะอยู่หลังแคชเชียร์และใกล้ประตูที่สุดเสมอทำไมถึงเป็นแบบนั้น อันต่อมาก็ห้องน้ำชายในห้างสรรพสินค้ามักจะมีผู้หญิงคอยทำความสะอาดอ่างอยู่เสมอเลยฉันต้องรอเธอทำความสะอาดจนเสร็จแล้วออกไปอย่างสุภาพ แต่มันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากเพราะเธอไม่ค่อยจะยอมออกไป เรื่องต่อมาก็คือการตกแต่งร้านทองทุกร้านในประเทศไทยมักจะเป็นสีแดงและสีทอง ช่วงตลาดกลางคืนในประเทศไทยเกือบทุกที่เลยมักจะมีคนร้องเพลงอยู่ตลอดเวลา แต่คนที่ร้องเพลงน่ะบางทีก็เป็นเด็กนักเรียนมัธยมปลายสองคนสามคนแต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นชายตาบอดร่างท้วมสวมเสื้อโปโลลายทางสีน้ำเงินนั่งอยู่ อันนี้ไม่รู้เขาหมายถึงที่ไหนนะ อันต่อมาก็คือ มีร้านกาแฟหลายร้านในประเทศไทยมากตั้งแต่ร้านใหญ่ๆจนไปถึงร้านกาแฟที่ตั้งอยู่หลังรถบรรทุกหรือนอกตลาด ร้านกาแฟทุกร้านมีเมนูเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นมอคค่าอเมริกาโน่คาปูชิโน่ลาเต้ร้อนปั่นหรือเย็นดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่เคยมีเมนูหลักเป็นของตัวเอง ทีนี้คนต่อมาก็บอกว่าแต่ฉันไม่เคยเห็นแม่บ้านในห้างสรรพสินค้าทำความสะอาดอ่างล้างหน้าเลยนะ แต่เท่าที่เห็นน่ะเธอมักจะทำความสะอาดโถปัสสาวะเสมอและมักจะทำอยู่ข้างๆในขณะที่ฉันฉี่ แม่บ้านอาจจะกำลังพยายามจะเหลือบมองอะไรหรือเปล่า อีกคนนึงก็มาบอกว่า ฉันมักจะไม่สบายใจเสมอเวลาที่มีแม่บ้านมาทำความสะอาดโถฉี่ในขณะที่ฉันกำลังฉี่ ครั้งหนึ่งที่ Central Festival ที่พัทยา ฉันก็เดินไปแล้วจู่ๆน่ะแม่บ้านก็เดินเข้ามาแล้วเริ่มทำความสะอาดโถฉี่ข้างๆฉัน ฉันก็ตัดสินใจว่าจะจ้องมองเธอนะจนกว่าเธอจะสบตาฉันประมาณว่าจะกดดันให้รีบออกไปซะ เพราะว่าเขาฉี่ไม่ออกครับ หลังจากนั้นก็เป็นนาทีน่ะเธอก็ยังทำเช่นนั้นอยู่ต่อไปนะสุดท้ายก็มองตากัน เธอพูดบางอย่างที่ฉันไม่เข้าใจเป็นภาษาไทยนะเสร็จแล้วเธอก็เดินจากห้องน้ำไปห้องอื่น ฉันต้องบอกเลยว่าการพยายามที่จะทำให้เธออึดอัดใจนั้นน่ะมันไม่ประสบความสำเร็จผู้หญิงเหล่านี้เป็นมืออาชีพมีคนมาตอบกลับครับบอกว่าบางทีแล้วแม่บ้านอาจจะไม่ใช่ผู้หญิง ฝรั่งคนต่อมาเขาบอกว่าดูเหมือนจะไม่มีการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับไฟฟ้านะสายไฟเปลือยน่ะมีอยู่ทั่วไปเลยในพื้นที่สาธารณะสายไฟในเมืองก็ห้อยต่ำจนใครก็ตามที่มีความสูงหกฟุตสามารถสัมผัสมันได้ อีกคนก็บอกว่าเมื่อออกจาก เซเว่น อีเลฟเว่น แห่งใดแห่งหนึ่งนะ ที่หน้าประตูเซเว่นแห่งนี้เองคุณสามารถมองเห็นเซเว่นสาขาถัดไปได้ในทันที ความเห็นต่อมาสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่คนไทยซื้อน้ำแดงมาเซ่นไหว้ผีเป็นตัวแทนของเลือดใช่หรือเปล่า ด้วยความเคารพนะ ฉันแค่อยากถามว่าทำไมจึงมีบ้านผีสิงอยู่แทบทุกบ้านหรือทุกอาคารเลย และปกติแล้วของเซ่นไหว้มักจะอยู่รอบๆบ้านหลังเล็กๆหลังนั้นเสมอ ส่วนอันนี้ค่อนข้างจะงงหน่อยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาบอกว่า พวกคุณอาจต้องแปลกใจนะเมื่อเห็นคนไทยส่วนใหญ่เอง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชาไข่มุกนั่นนะหมายถึงเลือด อ่า อันนี้ไม่เข้าใจนะว่าชาไข่มุกกับเลือดมันเกี่ยวข้องกันยังไง ทีนี้ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาบอกว่า สุนัขจรจัดเลย ฉันกลัวสุนัขมาก และเมื่อมันมีสุนัขจรจัดตัวใหญ่เห่าใส่ฉันนะ ฉันแทบจะอึแตกเลย สุนัขจรจัดนี่มันเป็นสัตว์ที่หายากมากในที่ที่ฉันเคยอาศัยอยู่ ดังนั้นนี่จึงเป็นเรื่องที่น่าตกใจที่สุดสำหรับฉัน ประเทศไทยมีสุนัขจรจัดเต็มไปหมด โชคดีที่มีผู้หญิงชาวไทยคนหนึ่งทำให้มันตกใจและหนีไปได้ ฉันจึงสามารถรอดชีวิต ก็มีคนมาตอบกลับบอกว่า ฉันเคยเจอนะ นั่นอาจจะเป็นหมาในสวนสาธารณะใกล้ บี ที เอส ห้าแยกลาดพร้าวใช่ไหม อีกคนก็บอกว่าฉันก็เคยโดน ในขณะที่ฉันกำลังเดินอยู่น่ะ ก็มีสุนัขจรจัดตัวใหญ่กัดฉันอย่างไม่ทันตั้งตัว ฟันของมันฝังลงในขาของฉันในเวลาแค่สามวินาทีเท่านั้น แต่ฉันต้องเสียเงินจำนวนมหาศาลเพื่อที่จะซื้อวัคซีนและค่ารักษาพยาบาล คนต่อมาเขาบอกว่าฉันงงมากเลยว่าทำไมคนในประเทศไทยเหมือนจะมีรายได้น้อยนะ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีครบทุกอย่างที่ควรจะมี ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถซื้อประกัน การเดินทางท่องเที่ยว และสามารถมีลูกได้ด้วย หรือว่าคนไทยเกือบทุกคนเป็นหนี้มหาศาลหรือเปล่า ใครก็ได้ช่วยตอบฉันที ทีนี้ก็มีคนมาตอบกลับครับ เป็นฝรั่งเหมือนกัน เขาบอกว่า นั่นก็เพราะคนไทยส่วนมากนะมักจะอาศัยอยู่ในแฟลตห้องเดียวกับครอบครัวที่มีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ไม่เหมือนทางตะวันตกนะ ที่ทุกคนต้องอาศัยอยู่ในบ้านแยกกันที่มีสวนสาธารณะมีสวนน้ำ ด้วยการประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องสถานที่อยู่อาศัยทำให้คนไทยมีเงินเหลือพอที่จะไปซื้ออย่างอื่น ความเห็นต่อมาเขาบอกว่า ทุกคนในประเทศไทยใจดีกันผิดปกตินะ แถวบ้านฉันน่ะ ถ้ามีคนแปลกหน้าใจดีขนาดนี้ หมายถึงว่าพวกเขาพยายามจะหลอกคุณหรือไม่ก็ขายของให้คุณ แต่ดูเหมือนว่าคนไทยจะใส่ใจกับเพื่อนด้วยกันจริงๆ อ่าทีนี้ความเห็นสุดท้ายนี่นะ ถือว่าเป็นสุดยอดความแปลกของคนไทยเลยเขาบอกว่า ฉันแปลกใจกับการปฏิบัติต่อคนอ้วนในประเทศไทย ฉันน่ะเป็นคนอเมริกันอ้วนมาก อาจจะดูตัวใหญ่มากกว่าคนอื่นนะ เพราะว่าฉันตัวเตี้ยด้วย ฉันน่ะไปบาร์เล็กๆแห่งหนึ่งในกรุงเทพไปกับกลุ่มเพื่อน ซึ่งปกติเราก็มักจะไปดื่มกันที่นั่นตลอด ฉันก็ถามเจ้าของบาร์ที่เป็นผู้ชายตัวใหญ่เหมือนกันแหละ ก็คืออ้วน ถามเกี่ยวกับประสบการณ์ความอ้วนที่เคยเจอมานะว่าจะเหมือนฉันไหม ก็ค่อนข้างคุยกันถูกคอนะ หลังจากนั้นเราก็เดินไปตามถนนแคบๆ มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มา เอามือมาลูบท้องฉันพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง หลังจากนั้นก็ยกนิ้วโป้งให้ฉัน ฉันไม่เข้าใจเลยว่าการกระทำแบบนี้มันคืออะไร ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้บูลลี่ไม่ได้ดูถูกฉันนะ แต่พวกเขาก็แสดงออกมาเหมือนกันว่าฉันอ้วน ฉันไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้ในประเทศบ้านเกิด เจ้าของบาร์เขาก็บอกกับฉันว่าวัฒนธรรมไทยน่ะ การเป็นคนอ้วนน่ะ มันไม่ได้แย่เหมือนกับตอนที่อยู่ในวัฒนธรรมตะวันตกนะ การเป็นคนอ้วนในประเทศไทยมันก็คือคนอ้วนนั่นแหละมันก็ทำให้คนอื่นจำคุณได้ พวกเขาจะล้อคุณเล่นแต่พวกเขาไม่ได้รังเกียจคุณ เขาก็ยังเป็นเพื่อนคุณเสมอตามปกติ พวกเขาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าคุณไปทำอะไรมาถึงอ้วน พวกเขาก็จะรักคุณเหมือนเดิม ทีนี้คนต่อมาก็บอกว่า ฉันว่าความอ้วนเนี่ยในวัฒนธรรมเอเชียไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ คนในประเทศไทยสามารถเรียกคนอื่นว่าอ้วนโดยที่ไม่มีใครขุ่นเคืองกันเลย อ่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติเขามองว่ามันแปลกมากในประเทศไทยครับ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ